นั้นวันนี้เนี่ยและสังคมที่ผมพูดถึงเนี่ยก็ยังในปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่นะ จริงๆนะก็ยังเป็นอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่พวกเราจะพึงกระทำได้คือสร้างแต่ความดีช่วยเหลือเกื้อกูลหนุนนำสังคมนะช่วยกันแบ่งปันเกื้อกูลหนุนนำนะครับงานของเราคืองานบอกต่อสานต่อส่งต่อบอกกันด้วยความรักบอกกันด้วยความจริงใจบอกกันด้วยความเมตตานะครับแล้วก็ทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริต นะครับทุกอย่างซื่อสัตย์สุจริตได้เมื่อไหร่องค์กรนั้นก็โตถ้าองค์กรไหนไม่มีความซื่อสัตย์ไม่มีความสุจริต นะไม่มีความซื่อสัตย์ไม่มีความนู่นนี่นั่นเนี่ยองค์กรนั้นนะก็จะว่างเปล่านะท้ายสุดก็สลายตัวกันออกไปแยกกันไปคนละทิศละทางมันก็จบมันก็ไม่เป็นองค์กร นะมันไม่ไม่เป็นทีมไม่เป็นกลุ่มไม่เป็นก้อนแน่แต่วันนี้เนี่ยความเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็น คณะ นะจะต้องมีการปรึกษาหารือรักกันจริงจังตั้งใจอย่าโกหกกัน นะครับทำดีทำดีมาสิบครั้งเนี่ย ถ้าคุณทำพลาดครั้งเดียวเนี่ย ไอ้ที่สิบครั้งที่คุณทำเนี่ย มันไม่สามารถกอบกู้ขึ้นมาได้เลย มันจะละลายหายไปกับการที่ทำผิดครั้งเดียวด้วยนะครับนี่คือย้ำนะฮะมันเป็นการทำผิดแค่ครั้งเดียว นะทดสอบที่ผ่านมาเห็นไหมคุณทำดีมาตลอดครั้งเนี่ยครั้งนี้คุณทำพลาดครั้งหนึ่งอ่ะนะถึงก็ฆ่าตัวตายยิงตัวตายนะเหตุการณ์บ้านเมืองที่เกิดขึ้นมาเมื่อ สามสี่ วันที่แล้วมันก็เป็นบทพิสูจน์ให้พวกเราในห้องนี้เนี่ยเห็นอะไร เห็นอะไรหรือไม่เห็นอะไรหรือจะเห็นอะไรหรือไม่เห็นอะไรก็สุดแล้วแต่ท่านแต่ว่าวันนี้เนี่ยสังคมเราได้มองเห็นแล้ว เรามองเห็นว่าคุณนี่คุณจะทำดีมาสักร้อยครั้งนะนะแต่ถ้าคุณพลาดครั้งเดียวเนี่ย มันเอาความดีของคุณเนี่ยจมเหวลงไปด้วยนะครับตายไปกับตัวมันด้วยนะถึงก็ฆ่าตัวตายเลยนะถึงก็อยู่ไม่ได้เลยนะสังคมเพราะนั้นวันนี้ โลกโซเชียลรุนแรงเกินกว่าที่พวกเราคิดเพราะฉะนั้น อะไรนิดอะไรหน่อยนะทุกท่านจะต้อง นะครับปรึกษาหารือกันอย่าใส่อารมณ์นะอย่ามีอารมณ์กันนะอันนี้ผมเป็นห่วงเรื่องนี้มากๆนะเป็นห่วงเรื่องความเปราะบางของคนความเปราะบางของหัวใจคนเนี่ยเพราะทุกคนเนี่ยกินข้าวผ่านหัวใจ นะเพราะทุกคนกินข้าวผ่านหัวใจเนี่ยนะสิ่งอะไรที่มันจะสามารถนะฮะช่วยเหลือเกื้อกูลหนุนนำได้ก็ลดลงมานิดนึงนะแบ่งเบาภาระกันช่วยเหลือเกื้อกูลหนุนนำกันคนเราเนี่ยครับจำไว้นะครับว่าความรับผิดชอบทุกคนมีอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่มีใครอยากจะเป็นคนไม่ดีนะย้ำนะฮะ ทุกคนเป็นคนดีหมดแต่ความเป็นคนดีของพวกเราทุกคนเนี่ยเราจะต้องเอาใจแลกมาด้วยใจ นะครับถ้อยทีถ้อยอาศัยปรึกษาหารือกันแล้วผมก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่เข้ามาอยู่ในห้องนี้ถ้าห้องนี้คิดว่าท่านมีความรักกันมีความอบอุ่นมีความจริงใจแล้วเราไปต่อด้วยกันก็เตรียมตัวครับนะก็เตรียมตัวที่จะไปสู่ผลของความสำเร็จ นะผลของความสำเร็จนะมีให้กับทุกคนที่มีความขยันผลของความสำเร็จมีให้กับทุกคนนะที่มีหิริโอตตัปปะนะผลสำเร็จมีให้กับทุกคนนะครับที่มีพรหมวิหารสี่อยู่ในหัวใจ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เราทุกคน นะครับไม่มีใครอยากจะไม่ไม่มีใครอยากจะทำไม่ดีนะวันนี้ทุกคนอยากจะทำดีหมดนะแต่ความผิดพลาดมันอาจเกิดขึ้นได้เสมอนะครับไม่ว่า ใครทั้งนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้จึงอยากจะฝากกับทุกท่านว่า ให้ทุกท่านนั้นรักกันนะปรึกษาหารือกันในการทำงานนะแล้วก็ไปสู่ผลของความสำเร็จร่วมกันถ้าท่านมั่นใจว่าห้องนี้มีความอบอุ่นห้องนี้มีความสบายใจห้องนี้มีความหลากหลายที่เข้ามาแล้วถ้ารู้สึก ผูกพัน ก็เข้ามาถ้าเข้ามาแล้วไม่รู้สึกผูกพันนะครับอันนี้ท่านสามารถตัดสินใจด้วยตัวของท่านเองได้ครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าทุกคน มีอิสรภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้องเราทุกคนมีอิสรภาพครับเป็นอิสรภาพครับไม่มีใครผูกติดไม่มีใครยึดติดกับใครนะทุกคนเข้ามาแล้วเนี่ยนะไม่ว่าท่านจะลงอะไรยังไงนะก็ต้องดูนะต้องตรวจสอบต้องเข้าใจต้องถามนะอันไหนไม่เข้าใจต้องถามนะให้ทุกคนรู้ว่าวันนี้เราต้องร่วมมือกันนะลงเรือแล้วถ้าเกิดคุณไม่พายมันจะไปถึงไหน นะแล้วถ้าเกิดวันนี้มีคนร้อยคนพายหนึ่งคนอีกเก้าสิบเก้าคนยืนนั่งเอามือกอดอกเรือจะไปได้ยังไงไกลได้ยังไงนะเรือก็ไม่สามารถไปจากท่าแพ นะจะเปลืองเปล่าหมดแล้วจะต้องประสานกันเพราะฉะนั้นวันนี้การที่เราลงมือลงเรือนะช่วยกันคนละบึดจำบึดนะฮะยังไงเรือก็แล่นนะแล้วยิ่ง จำพร้อมๆกันนะพละกำลังมีเหมือนกันนะมันจะไปได้ไกลเกินกว่าที่เราคิดด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นอยากจะฝากพวกเราทุกๆคนว่าวันนี้ผมบางทีอาจจะไม่ค่อยมีเวลาในช่วงกลางวันนะนะถ้าตอนนี้จะต้องหาเวลาเพราะว่าผมจัด house meeting แล้วนะครับจัดประชุม ในกระบวนการทำงานต่อจากนี้ไปเพราะว่าผมถูกเชิญไปพูดเรื่องของการสร้าง สันติสุข นะครับกับ ทุกๆเรื่องนะในเรื่องของกระบวนการสร้างความรักเพราะว่าในหน่วยงานเห็นผมเป็นคนที่สร้าง สมานฉันท์และก็ความรักได้ดีในการสื่อสารก็เชิญไปพูดนะค่าน้ำมันไม่กี่บาทละครับแต่สิ่งที่เราได้อะ ถ้าถ้าคนเก็บสิ่งที่ผมไปถ่ายทอดไปบรรยายนะไปพาเล่นสันทนาการไปร้องรำทำเพลงนะหัวไหล่ตูดหัวใจหัวไหล่อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราจะพาไปให้เขาสนุกสนานกันให้เขามีความสุขกันเราเป็นวิทยากรมืออาชีพนะถูกรับเชิญนะไปในกระบวนการสันทนาการเราก็ไปนะไม่ได้คิดอามิสสินจ้างรางวัลน้ำมันกิโลละบาทสองบาทห้าสิบ นะครับเขาเติมมาเราก็ตอบสนองไปเขาเชิญมาเราก็ไปนะวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรดีไปกว่าการสร้างมวลชนนะครับให้เกิด สิ่งดีๆกับทุกคนนะให้มีการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะแล้วเข้ามาอยู่ด้วยกันพากันไปสู่ความสำเร็จนะครับวันนี้จึงอยากจะบอกกับทุกทุกท่านว่าวัน อาทิตย์นะถ้าใครพร้อมนะก็ลงชื่อไม่พร้อมไม่ต้องลงนะฮะไม่ต้องลง ย้ำนะฮะวันนี้บอกบอกกันตรงๆนะอย่าได้ฝืนใจนะผมไม่ชอบบังคับใครตั้งแต่ผมทำธุรกิจขายตรงมาเนี่ยนะตั้งสามสิบกว่าปีแล้วผมไม่เคยบังคับใครนะ เฮ้ยต้องซื้อของนะเฮ้ยต้องรักษายอดไม่มีฮะ ไม่มีคำคนนี้เป็นคนไปกระตือรือร้นนะหรือไปเคี่ยวเข็นไม่มี คนไหนทำก็ทำเดินตามคนไหนไม่ทำเราก็ปล่อยไว้นะครับเพราะฉะนั้นนี้บัวมีสี่เหล่า นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูหนึ่งสองสามสี่ห้านะเราอยู่ชั้นนี้เราอยู่บรรยากาศนี้เราอยู่ตรงนี้เราอย่าให้ใครมาโกหกเราเราอย่าให้ใครมาเอ่อนู่นนี่กับเรานะครับความคิดความอ่านจิต ถ้าเกิดทุกคนฝึกเป็นทุกคนจะเข้าถึงจิตภัสสรอย่างเหมือนที่อาจารย์สริยาพูดและทุกคนจะรู้ว่าจิตของการให้จิตของการทำงานใช้จิตทำงานแล้วจิตสามารถสื่อสิ่งต่างๆได้เนี่ย เราก็สามารถรู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร นะครับใครคิดอะไรยังไงที่ไหนที่ไรแต่เราจะพูดหรือไม่พูดอยู่ที่เรานะอันนี้ก็ฝากไว้ให้ทุกคน มีความรักมีความสามัคคีแล้วก็จะสำเร็จไปด้วยกันโชคดีครับสำหรับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีแล้วก็ขอบคุณ วิทยากรจิตอาสาทุกคนนะฮะทุกคนทุกท่านเลยที่พยายามฝึกฝนนะคนที่ฝึกฝนผ่านนะก็ขอให้ท่านใช้ สิ่งที่ท่านฝึกฝนผ่านเนี่ยไปสร้างยกวิริยะฐานะนะความสำเร็จให้กับครอบครัวของท่านนะเพื่อจะไม่มีคำว่ายากจนอีกต่อไปนะหรือจนยากอีกต่อไปก็ฝากไว้กับทุกคนโชคดีครับสำหรับคืนนี้ขอคืนมาให้ เอฟ ซี ครับ
ค่ะ ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์สมพรสอนศรีเป็นอย่างสูงค่ะ ท่านได้ให้เกียรติมาแนะแนวความคิด ชี้แนะความรู้เพิ่มเติมได้อย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะ ทุกท่านคะ เราอย่าลืมนะคะ หาคนสี่คนที่มีความปรารถนาเช่นเดียวกับเราค่ะ เข้ามาเรียนรู้ซ้ำๆและลงมือทำค่ะ เราทำงานเป็นทีมนะคะ เราจะต้องเกาะมือกันไว้แล้วสำเร็จไปด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความจริงใจ จริงจัง มีความรัก สามัคคีกลมเกลียวที่เหนียวแน่นนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ และพบกันที่ความสำเร็จนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ เป็นเวลาที่ทุกท่านรอคอยค่ะ ช่วงเวลานี้นะคะ ทุกท่านก็คงจะตื่นเต้นแล้วใช่ไหม อยากได้รางวัลกัน อยากตอบคำถามกัน อย่างสนุกสนานนะคะ วันนี้วิทยากร ท่านผู้นี้มีความสามารถความรู้รอบด้านนะคะ ท่านจะมาให้ความสนุกสนานแก่เราทุกท่านค่ะ ขอเรียนเชิญท่าน พิมพ์ พิมนาราสุขศรีค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพี่โซเฟีย ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ อ่าขอแนะนำตัวนะคะ น้องโอค่ะ พิมนาราสุขศรีค่ะ ผู้สปอนเซอร์คือคุณอุ้มพรอุมาสุขศรีนะคะ สายงานอาจารย์สมพรสอนศรีค่ะ upline สูงสุดอาจารย์นงรัตน์โมปลอดค่ะ ก็เข้าสู่ช่วงของคำถามเช่นเคยค่ะ กติกาของเรานะคะ อ่าก็ตามที่ท่านทุกท่านทราบนะคะ นับหนึ่งถึงสามก่อน แล้วก็ให้แจ้งชื่อก่อนที่จะบอกคำตอบของคำถามนั้นๆนะคะ ถ้าเกิดท่านไหนตอบถูกข้อนั้นไปแล้ว ก็ขอแบ่งให้กับเพื่อนๆท่านอื่นได้ช่วยกันตอบแทนนะคะ ก็เดี๋ยวรางวัลเราก็จะเป็นอาจจะเป็นคูปองเหมือนเดิมไปก่อนนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าทางคณะทำงานรู้สึกจะยุ่งๆอยู่นะคะ ค่ะเอาละค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่คำถามแรกนะคะ เกี่ยวกับสินค้าค่ะ คำถามก็คือสเปรย์กัญชงนะคะ นอกจากจะมีสารสกัด ซี บี ดี แล้ว ยังมีอีกหนึ่งตัวที่สำคัญคืออะไรนะคะ สเปรย์กัญชง นอกจากจะมีสารสกัด ซี บี ดี แล้ว ยังมีอีกหนึ่งตัวที่สำคัญคืออะไร หนึ่ง สอง สาม เปิดไมค์ค่ะ ตอบได้ไหมคะ
วัดตอบครับวัดวัดตอบ
คำถามนี้
วัดตอบ วัดตอบครับ วัด
เชิญค่ะ
ครับ T เอ่อ ที เอช ซี ครับ สาร ที เอชซี
อ่าไม่ใช่
ครับ
สารสาร ที เอช ซี จะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นสารเมานะคะ ซึ่งสเปรย์ของเราไม่มีจ้า
คือคือคือสารสเปรย์กัญชงนี่มันมีสองอย่างคือสารที่ดีคือ ซี บี ดี สารที่เขาเอาออกไปคือ ที เอช ซี ครับ
เขาเอาออกไปแล้วก็คือไม่มีค่ะ ก็คือจะมีแค่ ซี บี ดี อย่างเดียวนะคะ
ครับ
หาหาคำตอบมาใหม่ยังไม่ถูกนะคะจ้าเชิญท่านต่อไปค่ะ มีไหมคะ วันนี้ก็คุณจรวยได้พูดออกมานะคะ ชื่อนี้นะคะ ก็เลยเอามาถามกันนะคะ ตอบได้ไหมคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ไม่น่าจะมีใครฟังทันเนาะ งั้นก็ข้อนี้เดี๋ยวขอ cancel ละกัน ขอเฉลยก่อนละกันนะคะ ก็นอกจากสาร ซี บี ดี แล้วก็ยังมีกรดไขมันโอเมก้าสามนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการทำงานของเซลล์ทั้งหมดในร่างกายเหมือนกันนะคะ เป็นสารอาหารที่มีความสำคัญอย่างมากเช่นกันค่ะ โอเค ขอเปลี่ยนคำถามนะคะ คำถามใหม่ แพ็กเกจนักลงทุน สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ จะได้รับอะไรบ้าง แพ็กเกจนักลงทุน สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท จะได้รับอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม ตอบค่ะ
วัดตอบครับ วัดวัดตอบครับ
สวัสดีค่ะ
วัดตอบครับ วัดตอบ
เชิญคุณวัด
อ่าถ้าเราเราลงแพ็กเกจไอ้สามหมื่นกว่าเนี่ย
จ้า
มันจะได้ ไอ้หนึ่งได้สินค้าสองอ่าได้ฟูฟูออเซลนะครับ แล้วก็ไอ้ได้อ่าประมาณอ่าได้สามร้อยหกสิบวันครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ มีท่านอื่นจะช่วยตอบไหมคะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะวลัยพรสุการจโนค่ะ
เชิญค่ะ
แพ็กเกจใหญ่สามร้อยเอ่อสามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบจะได้สินค้ายี่สิบเอ็ดชุด เป็นเจมนะคะ จะใช้ตอนไหนก็ได้ แล้วก็ได้ all sale ทั่วทั่วโลก สามร้อยหกสิบวัน
โอเคค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่วลัยพร ค่ะ เชิญท่านต่อไปค่ะ มีใครตอบอีกไหมคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำถามนี้ง่ายมากเลยนะคะ
ค่ะ
มีใครจะช่วยตอบ
อยากตอบ
<laughs> เชิญค่ะ อยากตอบก็เชิญค่ะ
ค่ะ ลงปุ๊บเราได้สามศูนย์ธุรกิจเลยนะคะ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบเราได้สามศูนย์ธุรกิจนะคะ แล้วยังได้โบนัสปีมาอีก
ค่ะ
สองพันสี่สิบ บาทนะคะ ได้สินค้า ยี่สิบเอ็ด ชุดนะคะ แล้วเราได้เป็นได
ค่ะ
ไดมอนด์เลยนะคะ ก็จะได้กินออเซล สามเปอร์เซ็นต์ สามร้อยหกสิบ วันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะโดนนะคะ ก็ยังมีอีกท่านไหมคะ รางวัลนี้ขออีกสักท่านหนึ่งนะคะ มีใครจะช่วยตอบไหมคะ โอเค ก็น่าจะเป็นสามท่านนี้นะคะ ก็ตอบถูกทุกท่านเลยนะคะ อ่า ก็จะมีได้รับสินค้า ยี่สิบเอ็ด ชุด หรือว่าเป็นเจมจะเป็น ยี่สิบเอ็ด เจมนะคะ สามศูนย์ธุรกิจ แล้วก็ได้รับส่วนลดทันที สองพันสี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็จะได้รับ All Sale สามเปอร์เซ็นต์ ยอดขายรวมทั่ว ทั่วโลกเลยนะคะ จำนวน สามร้อยหกสิบ วันค่ะ โอเคค่ะ ข้อต่อไป กาแฟ แปดสิบแปด กะรัต มีสารสกัดอะไรที่ช่วยบำรุงสายตาคะ หนึ่ง สอง สาม ตอบค่ะ จำได้ไหมคะ วันนี้ถามยากไปเหรอ มีใครตอบได้ไหมคะ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม ไม่มีคนตอบ
ของจอค่ะ
ใครเอ่ย เชิญค่ะ
กวีนุชค่ะ
นกค่ะ
อ๋อเชิญค่ะพี่เชิญเลยค่ะ
ขายโกจิเบอรี่โกจิเบอรี่แล้วก็ตัวรูทีนแล้วก็วิตามินเอค่ะบำรุงสายตา
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ มีท่านไหนจะช่วยตอบอีกไหมคะ มีไหมคะ หนึ่ง สอง สาม ก็เป็นคำตอบที่ถูกนะคะ ท่านปวีนุชตอบถูกนะคะ มีโกจิเบอรี่กับรูทีนค่ะ คำถามต่อไปนะคะ ตำแหน่งบรอนซ์จะต้องมีจำนวนสมาชิกรวมกันกี่คนถึงจะได้รับ สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง สอง สาม ตอบค่ะ ตำแหน่งบรอนซ์จะต้องมีจำนวนสมาชิกรวมกันกี่คนคะ มีใครตอบไหมคะ หนึ่ง สอง สาม เอ๊ะวันนี้ทำไมเงียบหมดเลยอ่ะไม่มีใครช่วยตอบเลย
เอ๊ะ
เอ๊ะยังไงอ่ะ
วิทยากรแต่เช้านี้เนาะ
เออคำถามโอยากไปเหรอคะพี่
ไม่ใช่อะ
วิทยากรอยากตอบค่ะ
ได้ไหมพี่สวัสดี
มาเลย วันนี้เราอาทิตย์นี้เรา
ก็ปล่อย
แหกกฎแหกแหกกฎกันสักหน่อย
เชิญค่ะ
ได้ไหมคะได้ไหมคะ
เชิญค่ะ
ตำแหน่งร้อนมีใต้เราอยู่ที่สองร้อยรหัสค่ะ รวมกันซ้ายขวาได้สองร้อยรหัสก็เราจะได้ตำแหน่งบรอนซ์ค่ะ ได้บริหารทีมสามเปอร์เซ็นต์ค่ะ
จ้า จ้าขอบคุณค่ะ มีใครตอบอีกไหมคะสงสัยมันง่ายเกินนะคะพี่สวรรค์โดนถามจนไม่รู้จะถามอะไรแล้วอ่ะ มีใครจะช่วยตอบอีกไหม วันนี้ตอบมาแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าคนเองนะคะวันนี้น้อยมากพี่สวรรค์โดนช่วยโอคิดหน่อยว่าจะถามอะไรอีกดีแจกแจกไปเถอะเพราะว่ารางวัลเรามันคนน้อย
ใช่ อ่า
ค่ะนุชนาถศรีสุขใสค่ะ
อะไรดีคะพี่ เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
สองร้อยคนซ้ายขวาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ มีใครอีกสักคนไหมคะช่วยทำมาหากินนิดนึง พี่จักรีพลไม่ตอบเหรอคะวันนี้ เอ๊ะ โอเคค่ะถ้าอย่างงั้น
เกิดสิริปุยทองค่ะ
วันนี้ ได้จ้ะเชิญค่ะ
มี มีสองร้อยคนค่ะ ซ้ายขวาอย่างละร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอบรับรางวัลเลยครับเชิญตอบรับรางวัลกันเลยครับ
ค่ะ <laughs> วันนี้สละสิทธิ์ใช่ไหมคะ โอเคค่ะก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ใต้เราอ่ะต้องมีติดตัวก่อนนะคะมีซ้ายมีขวาแล้วก็รวมกันทั้งสองฝั่งให้ได้สองร้อยนะคะขอบคุณค่ะก็เดี๋ยวขอคืนไมค์ให้พี่โซเฟียแล้วกันนะคะวันนี้ขอถามเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ท่านพิมนาราสุขศรีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้ท่านก็ได้มาสร้างสีสันในห้องลุงสมพรชวนคุยของเรานะคะ หรือห้อง Open House ได้เป็นอย่างดีค่ะ สามารถทำให้เราทุกท่านสนุกสนานมีความสุขแฮปปี้กันทั่วหน้านะคะ ดิฉันก็ขอแสดงความยินดีกับ ผู้ที่ได้รับรางวัลทุกทุกท่านเลยนะคะ เราจะมีรางวัลแจกทุกค่ำคืนค่ะ บอกต่อๆกันไปนะคะ ห้องเราเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยค่ะ ค่ะ ต้องขอขอบคุณท่านพิมนาราสุขศรีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ มีท่านใดจะซักถามปัญหาใดๆไหมคะ มีไหมคะ มีข้อสงสัยกังขาในเรื่องอะไร ถามได้เลยค่ะ เรายินดีที่จะตอบทุกปัญหานะคะ แต่ปัญหาเรื่องเงิน ไม่ต้องมาถามนะคะ <laughs> มีไหมเอ่ย หนึ่ง สอง สาม ค่ะ โอเคนะคะ ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมในค่ำคืนนี้ ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์สมพรสอนศรี และ ขอขอบคุณศิวิไลทีมทุกทุกท่านค่ะ สุดท้ายนี้มีวาจาใดที่ไม่สุภาพ หรือทำให้ทุกท่านไม่สบายใจ ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ งานคือเงิน เงินคืองาน บันดาลสุข ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะคะ และลำดับต่อไปเป็นช่วงสุดท้ายจะมีนักร้องสาวแสนสวยเสียงไพเราะเหมือนระฆังทอง มาร้องเพลงส่งเราเข้านอนในค่ำคืนนี้ ขอเรียนเชิญท่านสวรรค์ดลดาวเรืองค่ะ
คุณนะคะ
ขอบคุณ ขอบคุณ เอ็ม ซี นะคะ วันนี้แบบ รางวัลเราแจกไม่เต็มที่เลยหงุดหงิด <laughs> นั้นส่งเพลงนี้เลยค่ะ รางวัลแด่คนช่างช่างฝันนะคะ <laughs> อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอยังสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครกลางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างทะลองให้ไปปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลและความฝันอันใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวากน้ำถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไป
เดินแน่นอน
แน่นอนจะเป็นใจ น้ำเย็น ดับกระหายยามหดอ่อน
จะเป็น
คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้นิรันดร์ มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลอง ให้ไฟฟองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนทานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอนะคะค่ะค่ะรางวัลแด่คนช่างฝันนะคะพวกเราก็เป็น คนช่างฝันนะคะแต่ฝันของเราจะเป็นจริงในไม่ช้านะคะถ้าเราร่วมมือร่วมใจกันเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะขึ้นมา เอ็ม ซี ค่ะ
ขอบคุณคุณจ้อค่ะขอบคุณคุณสวรรค์ดนดาวเรืองเพราะมากๆเลยที่ขอปรบมือให้เสียงท่านไม่เคยตกเลยนะเสียงหวานเหมือนเดิมนะคะชมจากใจจริงค่ะค่ะก็ขอส่งทุกท่านเข้านอนนะคะฝันดีทุกท่านค่ะราตรีสวัสดิ์ค่ะ Good night ค่ะ วางสายได้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับสำหรับตรีสวัสดิ์ครับผมสวัสดี
ค่
สวัสดี
ทุก
ะ
ค่ะ
ทุกท่าน
สวัสดีค่ะ